คืนหลอนเสียงกระซิบณวัดร้างโบราณริมน้ำ นัท หนุ่มนักศึกษาวัย 22 ปี ชื่นชอบการถ่ายภาพโบราณสถานเป็นชีวิตจิตใจ เขาและกลุ่มเพื่อน3คนได้แก่ ปอ เจ และฟ้า ตัดสินใจเดินทางมายังวัดโบราณริมแม่น้ำเจ้าพระยา นอกตัวเมืองจังหวัดอยุธยา เพื่อเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของวัดร้างแห่งนี้ แสงจันทร์ส่องสว่างพอให้เห็นซากปรักหักพังของโบสถ์วิหาร และเจดีย์เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุม ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงลมแผ่วๆ และเสียงน้ำไหลเอื่อยๆในแม่น้ำ ขณะที่นัทกำลังตั้งกล้องเพื่อถ่ายภาพโบสถ์เก่าแก่ ปอที่เดินสำรวจอยู่บริเวณเจดีย์ก็ส่งเสียงเรียกเบาๆ นัท นัท พวกมึง ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมวะ นัทและเพื่อนอีก2คนเงี่ยหูฟัง ในความเงียบนั้น พวกเขาได้ยินเสียงคล้ายคนกระซิบแว่วมาจากทางด้านหลังโบสถ์ เสียงนั้นเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก เจที่กำลังส่องไฟฉายสำรวจภายในโบสถ์เก่าที่หลังคาพังทลายไปแล้ว ก็ร้องขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตกใจ เฮ้ย พวกมึง ดูนั่นดิ ทุกคนรีบหันไปมองตามแสงไฟฉายของเจ ที่หน้าต่างโบสถ์ซึ่งมีเถาวัลย์เลื้อยพันอยู่นั้น พวกเขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม คล้ายคนยืนอยู่ แต่เมื่อเจส่องไฟฉายไปที่เงานั้นอีกครั้ง เงาปริศนานั้นก็หายวับไปอย่างไร้ร่องรอย แม้จะรู้สึกหวาดกลัวและหวาดหวั่นกับเงาประหลาดที่เห็น แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นัทและเพื่อนๆ ตัดสินใจจะสำรวจบริเวณรอบโบสถ์อย่างระมัดระวัง พวกเขาเดินเลาะไปตามกำแพงวัดที่ผุพัง ส่องไฟฉายไปตามซอกมุมต่างๆ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของใคร ปอสังเกตเห็นรอยเท้าหลายรอยบนพื้นทรายใกล้กับทางเข้าโบสถ์ รอยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าเปล่า และมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ที่น่าแปลกคือพื้นทรายบริเวณนั้นค่อนข้างเรียบ และไม่มีร่องรอยของคนเดินผ่านมานานแล้ว พวกมึง ดูนี่ดิ รอยเท้าใครวะ ปอชี้ให้เพื่อนๆดูด้วยสีหน้าสงสัย ขณะที่ทุกคนกำลังพิจารณารอยเท้าอยู่นั้น จู่ๆก็มีกลิ่นเหม็นสาบคล้ายกลิ่นดินโคลนและของเน่าโชยมาตามลม กลิ่นนั้นรุนแรงจนทำให้ทุกคนต้องเบือนหน้าหนี กลิ่นอะไรวะเหม็นชิบหายเลย เจบ่นพร้อมกับเอามือปิดจมูก กลิ่นนั้นโชยมาจากทางด้านในโบสถ์ทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวงและน่าขนลุกมากขึ้นด้วยความสงสัยว่ากลิ่นเหม็นสาบนั้นมาจากไหน นัดและเพื่อนๆค่อยๆเดินเข้าไปในโบสถ์ที่มืดมิดและเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เจส่องไฟฉายไปทั่วบริเวณ แต่ก็ไม่พบกับอะไรนอกจากซากกองอิฐ และซากปูนที่พังทลายลงมา ขณะที่กำลังสำรวจอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงครวญครางดังแว่วมาจากด้านหลังแท่นพระประธาน เสียงนั้นฟังดูน่าเวทนาและเจ็บปวด เหมือนเสียงของคนกำลังทรมาน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ทุกคนยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัว ปอที่ยืนอยู่ใกล้ๆแท่นพระประธาน ตัดสินใจส่องไฟฉายเข้าไปดูที่หลังแท่นนั้น และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ร่างของชายชราคนหนึ่ง กำลังคลานอยู่บนพื้น ร่างกายของเขาซูบผอม และมีบาดแผลเวอะหวะ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวด เมื่อชายชราหันมามองหน้าพวกเขา เขาก็พูดด้วยเสียงแหบพร่าและอ้อนวอนว่า ช่วยกู กูเจ็บ กูอยากกลับบ้าน นัด ปอ เจ และฟ้า ต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น พวกเขาไม่แน่ใจว่าชายชราที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นคนจริงๆหรือเป็นวิญญาณกันแน่ รูปร่างหน้าตาของชายชราดูทรุดโทรมอย่างมาก และบาดแผลบนร่างกายก็ดูน่ากลัวเกินจริง ด้วยความกล้ากลัวๆนัดตัดสินใจถามชายชรา คุณ เป็นใครครับ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ชายชรามองหน้าที่นัดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวของตนเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรง กูชื่อลุงมา เมื่อก่อนกูเป็นคนดูแลวัดนี้ แต่เมื่อหลายสิบปีก่อน มีพวกโจรเข้ามาปล้น พวกมันทำร้ายกู แล้วทิ้งกู ไว้ที่นี่ กูเจ็บ กูทรมาน จนตาย ลุงมาหยุดพูดด้วยความเหนื่อยล้า ก่อนจะมองไปรอบๆโบสถ์ที่ผุพัง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้น พวกมันฆ่ากู แล้วก็ทิ้งกูไว้ที่นี่ ไม่มีใครช่วยกูเลย กูแค้น กูอยากให้พวกมันได้รับกรรม ตาไหลอาบแก้มเหี่ยวย่นของลุงมาทำให้บรรยากาศในโบสถ์ยิ่งวังเวงและน่าขนลุกมากขึ้น นัทและเพื่อนๆยืนนิ่งด้วยความตกใจและสงสารลุงมา พวกมึงช่วยกูได้ไหม ลุงมาพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ลุงจะให้พวกเราช่วยอะไรเหรอครับ นัทถามอย่างลังเล ช่วยพากูออกจากที่นี่ กูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว กูอยากกลับบ้าน ไปหาลูกเมีย ลุงมาพูดพร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มอีกครั้ง นัทหันมองหน้าเพื่อนๆ ทุกคนต่างลังเลและหวาดกลัว แต่แววตาที่น่าสงสารของลุงมาทำให้พวกเขารู้สึกสงสารจับใจ ปอที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุดตัดสินใจพูดขึ้นมาว่า เราจะช่วยลุงครับ แต่ลุงต้องสัญญาว่าลุงจะไม่ทำร้ายพวกเรา ลุงสัญญากับพวกเราได้ไหมครับ ลุงมายิ้มอย่างอ่อนโยน กูไม่ทำร้ายพวกมึงหรอก พวกมึงเป็นคนดี ต่างจากพวกที่ฆ่ากู และเพื่อนๆตัดสินใจที่จะช่วยลุงมา พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ลุงมาและพยายามจะช่วยพยุงท่านขึ้นมา แต่ร่างของลุงมากลับโปร่งแสงและลอยขึ้นจากพื้น ไม่ต้องพยุงกูหรอก แค่เดินไปข้างหน้าแล้วคิดถึงบ้านกู กูจะตามพวกมึงไป ลุงมาพูดและนัดเพื่อนๆนำทางเดินออกจากวัดร้าง โดยมีวิญญาณลุงมาลอยตามมาข้างหลังไปอย่างเงียบๆระหว่างทางพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของลุงมาที่เล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง เล่าถึงความรักที่มีต่อลูกเมียและบ้านที่แสนอบอุ่น นัดและเพื่อนๆเดินไปตามทางที่เปลี่ยวและวังเวง มืดมิดไปด้วยป่าที่รกทึบ พวกเขาไม่รู้เลยว่าบ้านของลุงมาอยู่ที่ไหน แต่พวกเขาก็เดินไปเรื่อยๆด้วยความเชื่อมั่น ตลอดทางพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบของลุงมาที่เล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง เล่าถึงความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัว และความฝันที่อยากให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ เสียงของลุงฟังดูอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความรัก ทำให้ความหวาดกลัวของพวกเขาค่อยๆลดลง ในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ดูเงียบและสงบ เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าแก่ ลุงมาหยุดลอยเหนือหลังคาบ้านหลังหนึ่งและชี้ลงไป นั่นแหละ บ้านของกู ลุงมาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น นัดและเพื่อนๆมองไปที่บ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านไม้เก่าๆที่ดูเรียบง่ายและอบอุ่น พวกเขามองเห็นแสงไฟที่ลอดออกมาจากหน้าต่างและเงาของคนที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่ภายในบ้าน ลุงมาลอยเข้าไปใกล้หน้าต่างและมองเข้าไปในบ้าน นั่น นั่น นั่นเมียกู สวยเหมือนเดิม ลุงมาพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย นั่นลูกกู โตขึ้นเยอะเลย กูคิดถึงพวกมัน นัดและเพื่อนๆได้แต่ยืนมองอยู่ข้างนอกอย่างเงียบๆ พวกเขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและความคิดถึงที่ลุงมามีต่อครอบครัวของท่าน พวกเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงถึงต้องทรมานนานนับ10 ปี นัดและเพื่อนๆยืนอยู่หน้าบ้านของลุงมาอยู่นาน พวกเขาสังเกตเห็นหญิงชราคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่บนพื้นบ้าน และมีชายหนุ่มหญิงสาวอีก2 คนกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ด้วยกัน นัดเดาว่านั่นคงจะเป็นภรรยาและลูกๆของลุงมา ลุงมามองทุกคนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง ก่อนที่จะหันมามองนัด ไอ้หนุ่ม กูอยากให้เมียกับลูก รู้ว่ากูมา ช่วยบอกพวกมัน ว่ากูรักพวกมันมาก ลุงมาพูดเสียงแผ่วเบา นัดรู้ว่าเขาไม่สามารถพูดกับครอบครัวของลุงมาได้โดยตรง เพราะพวกเขาคงไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ เขาจึงตัดสินใจที่จะเขียนจดหมาย เขาเดินไปที่ร้านค้าในหมู่บ้าน และซื้อกระดาษกับปากกามา นัดนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านลุงมา และเริ่มเขียนจดหมาย โดยมีลุงมาลอยอยู่ข้างๆ คอยกระซิบเรื่องราวต่างๆที่อยากให้นัดเขียนลงไป นัดเขียนทุกอย่างที่ลุงมาบอก ทั้งเรื่องความรักที่มีต่อครอบครัว เรื่องความฝัน และคำขอโทษที่ไม่ได้อยู่กับพวกเขาในวันสุดท้าย เมื่อเขียนจดหมายเสร็จ นัดก็พับกระดาษอย่างเรียบร้อย เอาไปให้เมียกูนะหนุ่ม กูจะรออยู่ที่วัด ลุงมาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงลง กูต้องไปแล้ว นัดพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ก่อนที่ร่างของลุงจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด นัดมองไปที่บ้านของลุงมาอีกครั้ง เขากำจดหมายในมือแน่น และตัดสินใจที่จะเอาไปให้ครอบครัวของลุงมาให้ได้ นัดยืนอยู่หน้าบ้านของลุงมาด้วยความลังเล เขาควรจะเอาจดหมายไปให้ครอบครัวของลุงมาอย่างไรดี ถ้าเขาเข้าไปในบ้านและยื่นจดหมายให้ พวกเขาจะเชื่อหรือไม่ หรือพวกเขาจะคิดว่านัดเป็นคนบ้า นัดเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้าน พยายามหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลย ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น ประตูบ้านก็เปิดออก หญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งนัดจำได้ว่าเป็นภรรยาของลุงมา เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับถือถังขยะ นัดตัดสินใจในทันที เขาเดินเข้าไปหาหญิงชราคนนั้น คุณยาย คุณยาย ผมมีเรื่องจะบอกครับ นัดพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย หญิงชรามองมาที่นัดด้วยความสงสัย มีอะไรหรือพ่อหนุ่ม หญิงชราถาม นัดเล่าเรื่องราวที่เขาเจอในวัดร้างให้หญิงชราฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน หญิงชราได้ฟังอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากความสงสัยเป็นความตกใจ นัดหยิบจดหมายในกระเป๋าเสื้อขึ้นมาและยื่นให้หญิงชรา จดหมายฉบับนี้ ลุงมาท่านเขียนให้คุณยายครับ หญิงชรารับจดหมายมาด้วยมือที่สั่น เธอค่อยๆคลี่จดหมายออกอ่าน ขณะที่เธออ่าน น้ำตาก็ค่อยๆไหลอาบแก้ม เธอจำลายมือของสามีได้เป็นอย่างดี หญิงชราอ่านจดหมายของลุงมาจนจบ น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเประหว่างความเศร้าและความสุข เธอรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้อยู่กับสามีในวันสุดท้ายของชีวิต แต่ก็มีความสุขที่รู้ว่าสามีของเธอยังคงรักเธอและลูกๆ หญิงชราเงยหน้าขึ้นมองนัดด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม ขอบคุณที่ช่วยให้สามีฉันได้บอกลา เธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันให้อภัยเขาแล้ว ฉันหวังว่าเขาจะไปสู่สุคติ หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวเรื่องการส่งจดหมายจากวิญญาณของลุงมา ก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างพากันไปที่วัดร้าง เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ลุงมา ในที่สุดวิญญาณของลุงมาก็ได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดและความแค้นที่เคยมี ผู้คนในหมู่บ้านเล่าว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบ หรือเห็นเงาของวิญญาณในวัดร้างอีกเลย นัทและเพื่อนๆเดินทางกลับกรุงเทพด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากตอนที่พวกเขามา พวกเขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไปแล้ว แต่กลับรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักและความเมตตาสามารถเอาชนะความตายและความแค้นได้ เรื่องราวของลุงมากลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเขา สอนให้พวกเขาไม่ทอดทิ้งใคร และให้ความสำคัญกับความรักที่มีต่อกัน นัดและเพื่อนๆเดินทางกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขานั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่เจอมาในวัดร้าง และต่างรู้สึกได้ว่าจิตใจของพวกเขาได้รับการปลดปล่อยจากความกลัว พวกเขาตัดสินใจที่จะไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลุงมา ในวันต่อมา นัดและเพื่อนๆกลับไปที่วัดร้างนั้นอีกครั้ง พร้อมกับพระสงฆ์พวกเขาจัดทำพิธีทำบุญเล็กๆอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ลุงมา ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดมนต์นัดรู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านมาเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นร่างโปร่งแสงของลุงมาที่กำลังมองลงมาที่พวกเขาจากระยะไกลลุงมายิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ หลังจากนั้น นัดและเพื่อนๆ ก็ไม่ได้กลับมาที่วัดร้างนี้อีกเลย แต่เรื่องราวของลุงมา ก็จะกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความรักและความเมตตา สามารถเอาชนะความแค้นและความเจ็บปวดได้ นัดและเพื่อนๆ ต่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น พวกเขาเชื่อว่าลุงมาได้กลับบ้านอย่างแท้จริงแล้ว บ้านที่อยู่บนสวรรค์ และท่านก็ได้พักผ่อนอย่างสงบสุขตลอดไป เป็นไงกันบ้างครับกับคืนหลอนเรื่องเล่าก่อนนอน EP 8 กับตอนที่ชื่อว่าเสียงกระซิบณวัดร้างโบราณริมน้ำไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นตอนอะไรนั้นมาติดตามรับฟังกันได้นะครับกับคืนหลอนเรื่องเล่าก่อนนอน